เครื่องเทศถือเป็นหนึ่งในส่วนผสมสำคัญ ที่จะช่วยชูรสอาหารให้มีความเด่นมากขึ้น โดยเครื่องเทศนั้นจะมีตั้งแต่ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดก้านพลูพริกไทยอบเชยกระเทียม งาดำงาขาว ถึงแม้เครื่องเทศส่วนใหญ่จะไม่มีรสชาติ แต่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องเทศที่รักษาสุขภาพได้เช่นกัน ตามกันมาดูค่ะว่าประโยชน์มีอะไรบ้าง น่าสนใจมากค่ะ 1. ขิง เป็นเครื่องเทศที่ให้รสชาติเผ็ดร้อน และให้ความหอมที่ช่วยทำให้การหายใจคล่องดียิ่งขึ้น ทั้งยังมีประโยชน์สูงด้านสุขภาพ เพราะอุดมไปด้วย แร่ธาตุวิตามินแคลเซียมฟอสฟอรัส และไฟเบอร์ 2. ข่าถือเป็นสมุนไพรที่มีความเผ็ดร้อนแรง มีกลิ่นค่อนข้างฉุน สามารถนำมาปรุงอาหาร ผัด ต้ม แกงต่างๆ เพิ่มความเผ็ด และความหอมได้ดีเยี่ยมสำหรับคนไทยใช้ทั้งข่าและหน่อมาทำเป็นอาหาร 3. ตะไคร้ถือเป็นเครื่องเทศยอดนิยม มีลักษณะลำต้นยาว ไม่ว่าตะไคร้จะอยู่เมนูไหน ก็ให้ความหอมสดชื่น ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร และสามารถนำตะไคร้มาทำเป็นน้ำตะไคร้อร่อยด้วยค่ะ 4. ใบมะกรูด ถือเป็นเครื่องเทศที่นิยมใช้เพียงแค่ตัวใบเพียงอย่างเดียว ส่วนผลใช้แค่ผิวเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม ส่วนใบนั้นใช้กับอาหารคาวเพื่อเพิ่มรสชาติ ความเผ็ดร้อนและให้กลิ่นสดชื่นมาก ส่วนใหญ่นะคะ ใช้กับเมนูต้มยำ แกงป่า และอาจจะมีการใส่กระชายก้านพลูเพิ่มก็ได้นะคะ 5. พริก เครื่องเทศรสชาติเผ็ดร้อน คนไทยนิยมทานพริกมากที่สุด ถือเป็นเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ และพริกที่คนไทยนิยมนำมาปรุงคือพริกขี้หนูสวนพริกจินดาพริกชี้ฟ้า 6. พริกไทย ถ้าเป็นผลแก่ที่ตากแห้งทั้งเปลือกนะคะ เรียกว่าพริกไทยดำให้กลิ่นฉุนและรสเผ็ดร้อนแรง ถือเป็นเครื่องเทศที่นิยมปลูกกันมากในจังหวัดจันทบุรี ถือเป็นส่วนประกอบของน้ำพริกแกงต่างๆ ได้อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบทานเครื่องเทศชนิดไหนเขียนมาคุยกัน ชอบเผ็ดขนาดไหนพริกป่นชอบใส่เยอะไหมเขียนมาคุยกันค่ะพ่อหลีอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ความรู้สุขภาพดีๆ มีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย